ที่ผ่านมาเนี่ยเข้าใจมาโดยตลอดว่าคำว่าลับเนี่ย ก็คือ ไม่ว่าคุณจะเข้าถึงข้อมูลอะไรคุณไม่สามารถรู้ได้ว่า ไม่สามารถรู้ได้ว่าคุณสรยุทธเลือกใครยกเว้นคุณสรยุทธบอกผมเอง
อืม อืม
ถูกไหมครับอันนี้คือความเข้าใจมาโดยตลอดเรื่องของคำว่าลับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยคำว่าลับมันก็หมายความว่าไอ้บัตรสีชมพูเนี่ยไม่ว่าจะคุณสรยุทธคุณเฟิร์นเนี่ยมันเหมือนกันหมด
ชีวิตนี้จะไม่มีทางที่จะมีใครรู้ได้เลย
ใช่และบัตรทั้งหมดมันเหมือนกันแต่ตอนนี้ไม่เหมือนกันแล้วบัตรที่คุณสรยุทธกากับบัตรที่คุณเฟิร์นกาเนี่ยบาร์โค้ดไม่ตรงกัน
อืม
ค่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้มันก็ชัดเจนแล้วว่าอันนี้ไม่ลับในนิยามของเขาเนี่ย ลับของเขาคือเข้าถึงยากคือเข้าถึงได้นะรู้ได้นะว่าคุณสรยุทธกาอะไรแต่มันรู้ได้ยาก
มันต้องทุจริตเท่านั้นนะ
ซึ่งเขาก็พยายามให้เหตุผลใช่ไหมครับว่ารู้ได้ยากเพราะว่าคุณต้องมี3องค์ประกอบ
อืม
ก็คือต้องมีตัวบัตรที่จะรู้ว่าบาร์โค้ดคืออะไรโยงกลับไปว่าต้นขั้วคือบาร์โค้ดอะไรแล้วลงกลับไปลำดับของผู้มาใช้สิทธิ์
ใช่ อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเอกสารบัตรกับต้นขั้วเนี่ยเก็บไว้ในที่ที่มันปลอดภัยมาก
อืม
แยกกัน
ไม่สามารถเข้าถึง ผมก็บอกว่าถึงแม้ผมยอมเอาหลักตามกกต.ก่อนว่าคำว่าลับคือเข้าถึงได้ยากเนี่ย
อืม อืม
ผมก็พยายามชี้เห็นว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้น
ยังไง
ถ้าสมมติมีผู้สมัครคนไหนที่รู้มาก่อนว่ามีกระบวนการนี้เนาะสมมติผมข่มขู่คุณเฟิร์น
เออ
เลือกผม
เฮ้ยจ่ายตังค์ เลือกนะเว้ย
หรือด้วยวิธีอะไรก็ตามใช่ไหม
เออ
วิธีการที่หนึ่งคือผมบอกคุณเฟิร์นว่าตอนที่คุณเฟิร์นไปเข้าคิวรับบัตรเนี่ย
อืม
ให้จำรหัสต้นขั้วมา
อืม
ไม่ต้องจำ A03398985 ก็ได้
มันเยอะไปมันจำไม่ไหว
จำแค่4ตัวหลังก็น่าจะพอแล้วเพราะว่าเล่มหนึ่งมันมี 20
ให้เหลือบดูต้นขั้วด้วยตอนที่ไปเซ็นชื่อ
ใช่20เล่มหนึ่งมันมี20ใบนะ
ใช่
ดังนั้นเนี่ยถ้าจำ4รหัส4อันหลังเนี่ยมันก็น่าจะค่อนข้างครอบคลุมแหละ
อืม 8 8 9 8 5
8985
8985
เออ
เสร็จปุ๊บพอนับคะแนนตอน5 โมงเย็น
อืม
นับคะแนนต้องนับในที่แจ้งอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม
คนนับก็ต้องโชว์บัตรให้ดูผมก็เอากล้องไปตั้งเลยแล้วผมก็ถ่ายทุกภาพมา แล้วก็สแกนบาร์โค้ดจนผมเจอ8985แล้วผมก็ดูว่าเนี่ยไอ้8985เนี่ยกาผมตามที่คุยกันไหมบางคนจะบอกว่าโอ้จะไปถ่ายภาพมันชัดเจนได้ยังไงคุณดูตัวอย่างของ PPTV ครับเขาถ่ายบรรยากาศโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีเรื่องบาร์โค้ด
เอาเพียงแต่เขาซูมขึ้นมา
พอ เอาภาพกลับมาก็สแกนได้
คือระบบบาร์โค้ดมันถ่ายง่ายมากคือสแกนง่ายมากอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ตั้งแต่6 โมงหรือทุ่มหนึ่งหลังนับเสร็จเนี่ย ก่อนกกต.จะเอาบัตรหรือต้นขั้วไปเก็บเนี่ยผมรู้แล้วว่าคุณเฟิร์นเลือกผมหรือเปล่า ดังนั้นกกต.จะเก็บในที่ลึกลับขนาดไหนเนี่ย มันไม่เกี่ยวแหละคือมันรู้ตั้งแต่ก่อนกกต.เอาบัตรกับต้นขั้วไปเก็บแล้ว
คืออธิบายอีกทีหนึ่ง ง่ายมากเลยเฮ้ย เอาไป1,000เลือกพี่นะ เสร็จปุ๊บ เข้าไปเดี๋ยวให้ดูต้นขั้วไอ้ตรงช่องตรงกลางอ่ะเลขที่จำออกมา4เลข
ค่ะ
ขอแค่นี้
อืม
เอาไปเลย
อ่า
อืม
ไอ้นี่ก็จำออกมาเลยลงคะแนนเสร็จมาบอก4เลขอย่างที่ว่าถูกไหม
อืม
ถึงเวลา ตั้งกล้องถ่ายเลย ปั๊บปั๊บปั๊บที่จริงถ่ายวิดีโออันนี้ PPTV เขาถ่ายวิดีโอนั่นเนี่ย
ใช่ไหมครับ
เขาถ่ายวิดีโอนะ
ค่ะ
ถ่ายโดยไม่ได้ตั้งใจจะรู้ใช่ว่ามีเรื่องนี้ยังสแกนได้เลย
ใช่คือเป็นการถ่ายบรรยากาศคือถ่ายไปเรื่อยๆถึงเวลาปุ๊บเอาคลิปนี้มาสแกน
ใช่
ตึ้งใบนี้มาตรงกับไอ้
ต้นขั้ว
เลข 4ตัวท้ายปุ๊บ
อ่า
ไอ้เฟิร์น ไม่ได้กาให้อย่างที่ตกลงกันด้วยนี่หว่า
รู้เลย
อะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ซึ่งมีคนแย้งอีกว่าโอ้โหผมจะไปข่มขู่คนจำนวนมากได้ยังไง
อืม อืม
ผมบอกถ้างั้นผมข่มขู่คนเดียวผมข่มขู่พี่ยุทธ
อืม
สมมติผมเรียกพี่ยุทธว่าเป็นหัวคะแนน
อืม
ผมก็บอกว่าพี่ยุทธ ผมฝากคุม10คนนี้ให้หน่อย
อืมอืม
พี่ยุทธก็พา10คนนี้มาพร้อมกับพี่ยุทธ
อืมอืม
พี่ยุทธก็เข้าใช่ไหมครับแล้วพี่ยุทธก็จำของพี่ยุทธว่า 8985พี่ยุทธก็จะรู้แล้วว่าข้างหลังพี่ยุทธอีก9คนที่เรียงมาเนี่ยคือ8986
อืม
8987 8988ผมไม่ต้องไปถามคุณเฟิร์นเลยแล้วพี่ยุทธก็แจ้งกลับมา
อืม หรือไม่ก็ไอ้หัวคะแนนเป็นคนนำทีมเลยก็ได้
ก็คือ
และที่เหลือมันเดินตามกูมันละ10คนเนี่ย
พาทีมมา ใช่ดังนั้นเนี่ยคนที่ไม่ได้เป็นหัวคะแนนก็จะไม่รู้เรื่องระบบบาร์โค้ด
อืม
แค่จะได้รับสัญญาณว่าให้ ต่อคิวหลังพี่ยุทธในการโหวต
มันรัดคิวก็ไม่ได้อยู่แล้วพอเข้าไปรับบัตรลงคะแนนเนี่ย
ใช่
ตามคิวเข้าไปทีละคนถูกไหม
ใช่ใช่ต่อแถวกันค่ะ
ไอ้คนแรกถ้าเกิดเป็นคนที่ตกลงไว้หรือจะเป็นหัวคะแนนก็ตีไอ้นี่ก็มีหน้าที่จำเลขออกมา
ครับ
ไอ้ที่เหลือไม่ต้องทำอะไรทำทุกอย่างปกติ
แล้วพอเป็นแบบนั้นปุ๊บพี่ยุทธก็จะรู้ไงว่าพี่ยุทธเป็น8985ก็จะรู้ว่าไอ้คนที่พี่ยุทธพามา
86 87 88 89
ใช่
เพราะมันเรียงกัน
90 91
เสร็จปุ๊บ ก็ตอนนับคะแนนตอน 5 โมงเย็นก็ตั้งกล้องถ่ายเหมือนเดิมแล้วก็มาไล่ดูว่าบาร์โค้ด8985 8986 8987โหวตยังไงบ้างอันนี้คือตัวอย่างที่2ซึ่ง2ตัวอย่างนี้ ไม่ต้องไปเข้าถึงไอ้ที่กกต.เก็บ มันจบตั้งแต่กกต.เอาบัตรไปเก็บแล้ว
รู้ตั้งแต่เย็นวันนั้นแล้ว
ใช่แล้วก็อันนี้ยังไม่ใช้ความร่วมมือจากกปน.สักคนเลยนะครับ
ไม่ต้องอาศัยกปนเลย
ใช่แต่สมมติมีกปน.คนใดสักคนหนึ่งอะ
อืม
ที่ให้ความร่วมมือด้วยเนี่ย อันนี้ยิ่งง่ายไปใหญ่เลยเพราะกปน.ก็สามารถถ่ายตัว
ต้นขั้ว
แอบถ่ายต้นขั้วมาได้ หรือจดก็ได้ครับ
เพราะฉะนั้นคุณจะซ้อนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งได้
ครับคือดังนั้นเนี่ย
คุณจะซ้อนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งว่ากรณีนี้ ไม่ต้องอธิบายกระบวนการเลยที่คุณจะจัดเก็บ ไอ้นี่เนี่ยมันหลุดได้ตั้งแต่ยังไม่ทันเก็บเลย
ใช่